LoongLaf สวัสดีครับ ยังอยู่กันในเกม fifa23 Career Mode นะครับ สำหรับเจ้าหนูมาริโอลุยจีเนี่ย ในคราวก่อนสามารถยึดตำแหน่ง สิบเอ็ด ตัวจริงมาจากรุ่นพี่อย่างบราฮิม ดีอาชได้แล้ว แล้วก็ได้ทำการแข่งขันมาเรื่อยๆนะครับ ผลงานก็ดีวันดีคืน วันนี้มาดูตารางคะแนนแชมเปี้ยนส์ลีกครับ milan เชลซีคะแนนเท่ากันอยู่ที่ แปด คะแนน แต่ประตูได้เสียดีกว่า นี่จะเป็นนัดสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดว่าในนัดนี้เนี่ย milan สามารถที่จะชนะหรือเสมอดินาโมซาเกร็บในบ้านได้ จะทำให้พวกเขาเข้ารอบทันทีนะครับ แต่ถ้าสามารถเอาชนะได้ milan จะเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มนะครับ มาลุ้นกันว่าจะทำได้ไหม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปที่สนามซานซีโร่กันเลยดีกว่าครับ บรรยากาศในสนามก็ผู้เข้าชมยังมากันอย่างหนาแน่นคับคั่งเช่นเดิมนะครับ สำหรับในนัดแรกที่เจอกันในบ้านดินาโมซาเกร็บเนี่ย milan สามารถคว้าชัยเอาไว้ได้ นัดนี้มาดูกันว่าพวกเขาจะทำได้ในถิ่นซานซีโร่หรือไม่นะครับ นักกีฬาทั้งสองทีมก็ยืนเตรียมความพร้อมกัน หน้าตาไม่คุ้นกันสักเท่าไหร่ เอาละครับ นักกีฬาของทั้งสองทีมเดินจับมือกันแล้วครับ มาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง ทางฝั่ง milan ก่อนครับ ผู้จัดการทีมสเตฟานโน ปิโอลี่ครับ ผู้รักษาประตู ไมค์เมยง กองหลังมีคริสเตนเซน โตโมรี เตโอ เอนันเดส กาลาเบรีย มิดฟิลด์โตนาลี เบนนาแซ มาริโอ ลุยจิ และสามประสานในแดนหน้ามีดาวินนูเยส อันเต้เรบิต และแอนโทนีครับ มาในระบบ สี่ สาม สาม เช่นเดิม นักเตะก็เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงกันอย่างที่คุ้นเคยครับ milan ไม่ค่อยเปลี่ยนนักเตะชุดใหญ่กันสักเท่าไหร่ ส่วนทางด้านทีมเยือนจากโครเอเชียดินาโมซาเกร็บก็เริ่มมาถ่ายรูป เตรียมตัวกันแล้วนะครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทางด้านทีมเยือนกันบ้าง ผู้จัดการทีมแอนเต้คาชิชครับรักษาประตูโดมินิกลิวาโควิช แผงแนวรับ สี่ คน บ็อกคาย ชูทาโร่ ราริเซน ริตอฟสกี้นะครับ ส่วนมิดฟิลด์มีมิชิต อิวานูเชก และอเดมี่ สามประสานในแดนหน้าเป็นมิโรสลาฟ ออซิช เดอร์มิด และสปิคิชครับ ชื่อแต่ละคนนี่ไม่ค่อยคุ้นกันสักเท่าไหร่ แต่ว่าหวังว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่สนุกสนานในซานซิโร่ครับ milan ต้องการผลชนะหรือเสมอเท่านั้น ไดนาโมซาเกร็บเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับ ชุดสีขาวบุกจากขวาไปซ้าย เริ่มกันที่ milan แอนเตเรบิชจ่ายมาลูกนี้ดาวินนูเยส ต่อให้เตโอแอนองเดส มาที่ลุยจิต่อแอนโทนีแล้วก็เบนนาเซ่ เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นึกว่าจะไม่ได้แล้วครับจังหวะที่เตโอจ่ายมาให้มาริโอลุยจิลูกนี้แทนที่จะยิงครับกลับจ่ายต่อให้แอนโทนีเหมือนจะเสียจังหวะไปแล้วแต่แอนโทนียังทำได้ดี แอนโทนีดูจังหวะนี้ครับจ่ายต่อให้เบนาแซที่เติมขึ้นมาแล้วซัดด้วยขวาเข้าไปเต็มๆหมดสิทธิ์ครับ milan หนึ่งศูนย์ อย่างรวดเร็วมาดูจังหวะนี้ครับดาวินนูเยสจ่ายมาที่ มาริโอลุยจิยึกยักหลบไปได้ แต่ต่อมาที่ดูเยสยิงลูกนี้เรียบร้อยสองประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห milan มาดีจริงๆเพียงแค่สิบแปดนาทีทำไปแล้วสองประตูครับ โอกาสเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มดูจะสดใสเสียเหลือเกิน มาดูกันครับมาริโอลุจิจ่ายลูกนี้นูเยสนี่วิ่งหาช่องได้ดีมากครับหลุดเลยแล้วก็ยิงลูกนี้หมดเศษไปเลยครับ milan มาอีกแล้วครับมาที่คาลาเบรียจ่ายต่อให้แอนโทนีโตนาลี่เกือบไม่ถึงแต่ยังจ่ายต่อมาได้เบนาแซกลับไปที่โตนาลี่โอ้โห โตนาลี่ลูกนี้นี่จังหวะที่จ่ายบอลให้เบนาแซเนี่ยเสียหลักล้มลงไปแล้วครับแต่ยังรีบลุกขึ้นมาแล้ววิ่งสอดขึ้นมายิงลูกนี้ได้โอ้โหต้องชื่นชมใจของเขาจริงๆครับสมกับเป็นกัปตันทีมของ เอ ซี milan ในชุดใหม่ ดูครับลูกนี้เห็นไหมครับล้มไปแล้วนะครับเบนาแซก็ดึงจังหวะรอเพื่อนเติมขึ้นมาแล้วก็ยิงเข้าไปง่ายๆ สามศูนย์ ครับจบครึ่งแรก milan สามดินาโมซาเกร็บศูนย์ ถ้าไม่ดีแล้วครับสำหรับทีมเยือนครึ่งหลังเริ่มกันต่อ มาริโอลุยจิลากขึ้นมาลูกนี้ ม้วนหลบไปได้ครับ จ่ายต่อให้ดาวินนูเยสอีกแล้วนูเยสหลุดขึ้นมาไม่ยิงครับจ่ายต่อให้แอนโทนีซัดเข้าไปเลย โอ้โห กองหลังดินาโมซาเกร็บนี่มีปัญหาครับ จับแนวรุก milan ไม่อยู่เลยแม้แต่คนเดียว เป็นประตูแรกของแอนโทนีในเกมนี้เลยครับขึ้นมาโล่งๆเลยครับวิ่งสอดขึ้นมาด้านหลังโอ้โห ไม่มีคนตามประกบครับ มาอีกแล้วครับ milan ไมเมยง ลุยจิลุยจิจ่ายต่อมาที่แอนเต้เรบิช แล้วก็ดูเตโอเติมขึ้นมาอีกแล้วครับเอาละครับนูเยสทะลุมาให้ลุยจิลูกนี้แต่ต่อแอนโทนี โอ้โหครึ่งหลังนี่ milan ก็ยังไม่เบาครับ ยังเร่งเครื่องเดินหน้ายิงประตูถล่มคู่แข่งต่อไปแล้วก็เป็นประตูที่สองของแอนโทนีในเกมนี้ จากการแอสซิสต์ของมาริโอลุยจิอีกแล้วครับ เจ้าหนูคนนี้นี่ใจกว้างจริงๆจริงๆทางข้างหน้านี่โล่งนะลากไปยิงเองก็ได้แต่ไม่ทำฮะ แล้วในนาทีที่หกสิบแปดแอนโทนีจ่ายต่อให้ดาวินนูเยสมาที่ลุยจิด้านซ้ายโล่งเลยครับอันเต้เรบิช เรบิชกระชากขึ้นมาแล้วจ่ายต่อครับ ลุยจิ เรียบร้อย หกศูนย์ ครับ โอ้โห ดินาโมซาเกร็บวันนี้เกมรับพังไม่เป็นท่ากันเลย ลูกนี้คือแอนเต้เรบิชกระชากขึ้นมาแล้วรอจังหวะครับ ดูครับกองหลังโอ้โหจ่ายทะลุช่องระหว่างกองหลังสองคนครับมาริโอลุยจีนี่แต่เข้าขวา แล้วยิงเบียดเสาเข้าไปลูกนี้เฉียบขาดครับ หมดสิทธิ์ไปเลยผู้รักษาประตูลิวาโควิช แล้วก็ ถูกเปลี่ยนตัวออกครับมาริโอลุยจิเอาบราฮิมดีอาสลงมาแทนแล้วเกมก็จบลงที่หกประตูต่อศูนย์ไม่มีประตูเพิ่ม milan การันตีเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มครับแบบนี้ มาดูที่ Activity กันหน่อยครับ จากผลงานที่ยอดเยี่ยมครับในที่สุดก็สามารถขอขึ้นค่าเหนื่อยจากสโมสรได้ตอนนี้ค่าเหนื่อยจาก สองพัน ต่อสัปดาห์กลายเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน แล้ว ฟอร์มส่วนตัวนั้นยอดเยี่ยมครับ ตอนนี้มาริโอลุยจิเป็นผู้ที่ผ่านบอลให้เพื่อนทำประตูในกันโชเซเรียอาได้สูงที่สุดครับ ลง สิบเจ็ด เกมทำไป สิบเจ็ด แอสซิสต์มีอีก สิบสี่ ประตูแถมนะครับ ค่าเฉลี่ยการเล่นอยู่ที่ แปดจุดสาม ส่วนดาวินนูเยสนี่ก็ฟอร์มร้อนแรงไม่แพ้กันครับถล่มประตูเป็นว่าเล่นกันเลยทีเดียว นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลกองหลังยอดเยี่ยมของยูฟ่าปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ได้แก่ดาบิดอลาบา รูเบน ดิอาส มากินยอส และไอเมริก ลาป็อกนะครับ ด้วยค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นนะครับทำให้เรามีเงินจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นพอสมควรเลยทีเดียว ทีนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่าเราจะมีอะไรให้ช้อปปิ้งในหมวด Activity กันบ้างหรือเปล่า สิ่งที่เลือกครับ ซื้อจักรยานระดับ Top Class เนื่องจากว่าตรงนี้เราได้ค่า stamina บวกหนึ่งนะฮะ แล้วก็ทำให้ Training Boost เนี่ยบวกเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วงแรกๆนี่เน้น Training Boost ไปก่อนนะครับ จะได้ได้รับ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นเวลาที่เราเข้าไปในโหมดฝึกนะฮะ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะจ่ายเงิน Take Cost พี อาร์ นะครับ เพื่อเพิ่มค่า Maverick ของเรา เราเป็นนักเตะที่เน้นไปในด้านนี้อยู่แล้วนะครับ เพื่อเพิ่มการจ่ายและอื่นๆ status แต่ละด้านนี่มันจะเพิ่มไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้มาดูกันในส่วนของ Personality ของ Mario Luigi กันครับ ตอนนี้แต้มอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ขาดอีกแค่พันนิดๆ ก็จะขึ้นเป็น tier สอง จะได้ status จากที่บวกหนึ่งพวกนี้นะฮะ จะกลายเป็นบวกสามขึ้นมา ทำให้ตัวเราเนี่ยเก่งขึ้นอีกมากโขเลยทีเดียว ก็ประมาณนี้ครับสำหรับในส่วนของ Personality ของเจ้าหนู Mario Luigi แล้วก็มีการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวครับสำหรับ Mario Luigi พูดถึงสเตฟานโน ปิโอลี่ผู้จัดการทีม เอ ซี milan โดยนักข่าวได้สอบถามถึงอนาคตของสเตฟานโน ปิโอลี่กับทีม แต่มาริโอ ลุยจิได้ให้สัมภาษณ์ไว้อย่างนี้ครับว่า นักเตะในทีมเนี่ยทุกคนพร้อมที่จะให้การสนับสนุนผู้จัดการ แล้วก็พยายามเล่นให้ดีที่สุดนะฮะ ส่วนในด้าน Team of the Week ก็รายชื่อตามนี้ครับของ เอ ซี milan ไม่มีอะไรมาก และมีการย้ายทีมเกิดขึ้นนะครับ เบราดี้หัวหอกของซัสซูโอโลได้ย้ายไปร่วมทีมอินเตอร์ milan ครับ นัดต่อไปจะเป็นการแข่งขัน football ถ้วยครับ อี เอ Sports Super Cup ระหว่าง เอ ซี milan และอินเตอร์ milan นะครับ แข่งที่สนามกลาง สตาดิโอนโอลิมปิกนะครับ ก็เป็นการเจอกันอีกครั้งครับ ของสองยักษ์ใหญ่แห่งเมือง milan นะครับ เป็นดาร์บี้แมตช์อีกครั้งครับ วันนี้สภาพอากาศนี่มีฝนตกลงมาด้วย ไม่รู้ว่าจะกระทบกับการเล่นของทั้งสองทีมมากแค่ไหนครับ นักเตะทั้งสองทีมก็เริ่มเดินจับมือกันครับ พร้อมแล้ว มาริโอลุยจีนี่เดินนำหน้าเลย กลายเป็นผู้นำทัพอย่างแท้จริงของสโมสรแล้วครับ มาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงครับ ไมเมยองในฐานะผู้รักษาประตู กองหลังเหมือนเดิมครับ แอนองเดส โตโมรี กับเบียและคาราเบีย กองกลางมีเบนาแซ มาริโอลุยจี และโตนาลี แนวรุกครับ แอนเตเรบิช นูเยส และแอนโทนีเหมือนเดิม ส่วนทางฝั่งอินเตอร์ผู้รักษาประตูอันเดรโอนาน่ากองหลังมีจอห์นสโตน บัสโตนี่ และดัมโบรซิโอ กลางรับโบรโซวิชครับ ในแผงกองกลางมีโกเซนส์ บาเรลล่า ชาโนลู และดุมฟรีครับ ส่วนหัวหอกสองคนเป็นเลาตาโร มาติเนส กับลูกากู เกมเริ่มครับ อินเตอร์บุกจากขวาไปซ้ายในชุดสีขาว มาลูกนี้ชาโนลูครับ จ่ายต่อให้ดุมฟรีเข้ามาลูกากูจ่ายต่อเลาตาโรยิงติดเซฟของไมเมยงครับ milan ขึ้นมาบ้าง มาริโอลุยเจ ให้ไปที่ดาวินนูเยส นูเยสเลี้ยงจี้ แล้วจ่ายต่อลุยจีด้านในลูกนี้เข้ามาแอนเตเรบิชยิงโอนาน่าก็ยังเซฟไว้ได้ครับ มาที่ milan อีกครั้งครับลุยจีตายต่อแอนโตนีดาวินนูเยสยิงลูกนี้ก็ข้ามคานออกไป จบครึ่งแรก milan ศูนย์อินเตอร์ศูนย์ครับทำอะไรกันไม่ได้ เกมรุกดูฝืดทั้งคู่ครับ ในวันนี้บอลตัดสินกันที่กองกลาง อินเตอร์มาลูกนี้จากกองหลังครับ set up ขึ้นมาบัสโตนี่จ่ายกระชากขึ้นไปโดนแอนโทนีแย่งครับลุยเจจ่ายต่อเบนนาแซมาที่แอนโทนีเบนนาแซดาวินนูเยสซัดด้วยซ้ายลูกนี้ครับ ในนาทีที่ แปดสิบ ครับ ดาวินนูเยสยิงให้ milan ออกนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ โหนี่แทบจะเป็นประตูชัยได้เลยนะครับเนี่ย มาดูกันอีกครั้งครับ แอนโทนีจ่ายมาลูกนี้แล้วก็จบสกอร์เข้าไปเฉียบขาดครับ และหลังจากนั้นก็ไม่มีสกอร์เกิดขึ้นครับ จบที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ milan เป็นฝ่ายชนะแล้วก็คว้าถ้วย อี เอ Sport ไปได้ สำหรับเกมในวันนี้จริงๆแล้วก็ดูมีโอกาสกันทั้งคู่ครับแต่ทำไม่ได้เองแล้วก็เป็น milan ที่เฉียบขาดกว่าครับเฉือนเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ นักกีฬาทั้งสองทีมก็ จับไม้จับมือกันครับแล้วก็ส่วนทางฝั่งอินเตอร์ก็เริ่มทยอยกันออกจากสนามเหลือเพียงแต่ ทีมแชมเปี้ยนอย่าง เอ ซี milan ครับยังดีใจฉลองกันอยู่ นี่ครับบรรยากาศในการรับถ้วย แอนโทนีครับ เดินขึ้นสแตนตามมาด้วยมาริโอลุยจิและอิสมาเอลเบนาเซ สุดท้ายน่าจะเป็นกัปตันทีมครับซานโดโทนาลี่ครับเดินขึ้นมา เตรียมเฉลิมฉลองครับแล้วก็รับถ้วยไปครับซานโดโทนาลี่ สำหรับแชมป์ อี เอ Sport ครับก็จะเป็นของ เอ ซี milan ครับ นักเตะเฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่ ก็สมแล้วครับสำหรับฤดูกาลนี้ milan มาได้ดีจริงๆในกาโชเซเรียอาเนี่ย ยังไม่แพ้ใครเลยแม้แต่นัดเดียวถึงแม้จะเข้าถึงช่วงปีใหม่แล้วก็ตาม นักเตะก็เข้ามาถ่ายรูปกันครับ อี เอ Sport Super Cup Champions milan ครับ ถึงแม้ว่า milan จะได้แชมป์ไปครับแต่ผลงานในเกมล่าสุดที่เจออินเตอร์นั้นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับมาริโอลุยจินะครับสื่อก็เลยมาสอบถาม ลุยจิก็ตอบไปครับว่าผมนี่จะพยายาม โฟกัสกับฟอร์มการเล่นของตัวเองไม่สนใจเรื่องอื่นครับแล้วก็ก้มหน้าก้มตาฝึกซ้อมครับ โดยที่ หลังจากได้แชมป์ปุ๊บลุยจิก็ชวนเพื่อนๆมาซ้อมกันเลยเพราะรู้สึกว่าในเกมล่าสุดนั้นเขาทำได้ไม่ดีพอ ฟอร์มการเล่นของลุยจีครับน่าจะทำได้ดีกว่านี้เป็นเด็กหนุ่มที่ค่อนข้างที่จะกระหายชัยชนะครับอยากที่จะเป็นนักเตะอันดับหนึ่งของโลกให้ได้ นี่เป็นการฝึกซ้อมการครอสบอลเข้ามาจากด้านข้างครับซึ่งส่วนนี้ก็เป็นหนึ่งในจุดอ่อนของลุยจีครับทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ เปิดเข้ามาครับ จริงๆในจุดนี้นี่ค่อนข้างยากนะครับใน Fifa ภาคนี้ การที่จะเปิดจากด้านข้างให้ได้โหม่งนี่ไม่ง่ายกันเลย เปิดให้ตรงว่ายากแล้วโหม่งให้ได้ยากกว่าอีกครับ นี่ฮะ ก็ค่อยๆเปิดไปครับ เพื่อนก็ยิงติดตาข่ายครับยิงไม่เข้ากันเลย ค่อนข้างยากครับ นี่ขนาดเป็นนูเยสกับ โอลิเวียชิรูที่มีส่วนสูงค่อนข้างมาก ต่อไปก็ยังเป็นการ cross อยู่ครับ แต่อันนี้จะเป็นการที่แบบว่าจ่ายบอลแล้ววิ่งมารับบอลจากเพื่อนแล้ว cross เข้าไปอย่างรวดเร็ว ให้กองหน้าทั้งสองคนครับทำประตูให้ได้ นี่ครับ ฝากบอลไว้ที่เพื่อน แล้วก็วิ่งไปในตำแหน่งที่จะเปิด แล้วก็เปิดเร็วเข้ามา โดยที่จะมี ตัวรับครับคอยประกบแล้วก็มีกำแพงครับ ต้องเปิดทะลุไปให้ได้โดยไม่ให้ติดตัวรับแล้วก็กำแพง ตรงนี้ต้องวิ่งคอยหลบกระสอบทรายด้วยครับ โอ้โห เป็นการซ้อมที่สนุกสนานครับ สุดท้ายก็เป็นการซ้อมยิงประตูครับ ถึงแม้จะยิงประตูได้ค่อนข้างมาก แต่ว่าก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ไม่น่าพอใจครับ มีหลาย ๆ ครั้งที่หลุดไปในตำแหน่งที่จะทำประตูได้ แต่ก็ยิงไม่เข้า อันนี้ก็ต้องค่อยๆฝึกฝนกันต่อไป มาดูที่ Activity กันหน่อยครับ พอเริ่มมีชื่อเสียงครับก็มีการถูกเชิญให้ไปถ่ายรูปจากสปอนเซอร์นะครับ ตอบตกลงไปได้เงินมา สี่หมื่น นะฮะ สี่หมื่น ปอนด์สำหรับการถ่ายรูปเซตเดียวถือว่า มากจริงๆครับเทียบกับค่าเหนื่อยก่อนหน้านี้ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีการให้สัมภาษณ์สื่อนะครับ จะเริ่มขึ้นในอีก ห้า วัน ถ้าอย่างนั้นสำหรับ episode นี้ขอพักเอาไว้แค่เท่านี้ก่อนก็ลากันครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงลาฟด้วย แล้วก็สำหรับวันนี้ลุงลาฟและเจ้าหนูมาริโอลุยจิขอลาไปก่อน สวัสดีครับ